ผัดเปรี้ยวหวานจ้าพี่น้องฝีมือดวงดีจ้า
ดวงดีจะมากินกับไม้
อันนี้ไข่ตัวจ้า ไข่ลูก อันนี้เครื่องยำจ้า วันนี้จะยำยำอย่างดวง
เธอเธอเธอเสียงเลยยำรวมยำ
โอ้เสียงแตกสวดบนนี้ยำอะไรนะดวง
ยำยำยำรวม
ยำรวมมิตรจ้า
ยำตีนไก่นะ
ยำตีนไก่
แม่หนัง ไก่เยอะมา
ฮอต
เออตัวนี้หน่อยนะตัวนะแก
ยำไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ยำตีนไก่ยำฮอทดอกยำลูกชิ้นร่วมกันจ้า
ของก็ดีจริงๆ
วันเกิดคุณยายดอกไม้
จริง
ปูกับหมึกอ่ะหมึกก็น่าจะอร่อยอยู่นี่นะ
ถ้าถ้า ถ้าให้กะหรี่ผัดนะอร่อยมากเลยนะ
เออมึงบูหรือแต่หักกูพี่น้อง
กินหอมปีนิงได้นี่มาร์คดินทองดำ
เยอะเปล่าอ่ะ
เยอะไหมอาเยอะไหม
ปลาหมึก เออเอาเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อาเยอะไหมไม่ใช่เรื่องเยอะ
ปลาหมึกจ้าปลาหมึกกับเล็บมือนางแล้วก็ลูกชิ้นปลาลวกเรียบร้อยพร้อมยำจ้า อันนี้ไข่เยี่ยวมาจ้าอันนั้นผัดเปรี้ยวหวาน
อันนี้วุ้นเส้นเนี่ย
อันนี้ไข่ลูก อันนี้น้ำจิ้มไข่ลูก สุดยอดเสด็จเสดวแฮวเลยจ้ะ
อืมน้ำยำก็เป็นแบบ
อันนี้เบียร์จ้า เบียร์สาวจันทร์สมเพิ่นบ่ยกจ้าเทื่อเพิ่นเลี้ยงประกาศจ้า
ติเลียงแบ่งยุ่มใส่เดี๋ยวขอไอ้ดวงนั่นก็ไม่เป็นไรหมดค่ะเออโอ้ย
จ้า ได้กินของเฮากันแล้วละจ้ายำรวม
ฝีมือเมียค่ะทีมหากินหมันแซ่บสุดแซ่บเลย
คือแตะกินก็แซ่บแล้วตรวจไปนี่มาล่าไปรถ
อ่ะเบอร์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 ยายจ๋าจะเพิ่มน้ำชา
จ้ะ อ่าวันนี้วันเกิดคุณยายดอกไม้แม่มาดามเฒ่าจ้ะ ช่อง YouTube มาดามเฒ่าออสซี่จ้า
มันเป็นไงผิดปกติเขาเลยมาให้ฉีดยาหาหมอพบแพทย์สกัดฮอร์โมนไว้ มัน
เอาอะไรคะ เอาอะไร
ยำเฮานี่ถึงสีสันมันจะบ่จัดจ้านแต่ว่ามันก็แซ่บ
เออมันแซ่บอยู่
อุ้ยสุดยอด
เด้อจ้ะ
สุดยอดของความแซ่บ
เออ
อันนี้ของยายของยายดอกไม้แสนสวยอ่ะ
รสชาติก็โอเคอยู่
เอาแซ่บเอ้ย กินยำจะค้ำก่อนเด้อ
เห็นบ่ อย่ามองแค่เปลือกนอก
ชีวิตนี่ยาวนานคือเส้นนี่เด้อ
อันนี้คุณยายวิไรจ้ะ
อันอันนั้นอันนั้นอันไงวะ มือใหม่ในวงการ
นี่แม่ของสาวกระต่ายหน่อยได้อจ้าเด้อ อยู่ในทีมงานเดียวกันนี่ล่ะทีมงานหากินมานจ้า
อ๋อแซ่บอีหลี
ขอโทษจับหน่อย
แต่ว่าแม่งามกว่าลูกอยู่ค่ะ
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์แม่
แม่นละจ้ามาจ้าพี่น้องสุขุสุคนมากินน้ำกันจ้าก็กินกัน
มันโทรศัพท์แม่อันมา จับดีๆนะลูก
ธรรมดาจ้าพี่น้องอยู่น้ำกันบ่ได้มีปาร์ตี้สังสรรค์อีหยังมากมายจ้าโควิดเนาะ
จ้าแซ่บหลายย่ำพอดีละจำน่ะ
มา
เอานะเรายายยายมาฉันสวย
แซ่บบ่ยาย อ่ะ
Happy birthday to you ร่ำรวยสวย
ทูอยู่ อืมมันก็ด้วยจังซี่ละ
อ่ะสองสาวน่ะ จันสมกับอันอันนั้นน่ะ กับอันกระต่ายน้อยกับบัวยกในวันน้ำซ่า
ยกแล้ว
อี
ยกหลายเธอเมาเลย
อีจันสม
ๆนารากับมายกสะก่อนแน่
นาราริโอ
นั่นไล่ตบท้ายตลอดทุกงาน
นาราลีโอ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ยัง
เฮียก็อันเจนี่ว่าเฮียก็อันนั้นเป็นตัวนี่บอกเป็นตัว
งานยายปุ๋ยเคยได้ขายอยู่ดีเนาะ
เอาใจคุยคือบอกมา
อันใกล้หน่อยนะใกล้หน่อยนะตะกี้น่ะเนาะ
อืมอืม อืมอยู่น้ำถงร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
แซ่บหลาย
ไอ้บ่งเขาไม่มามันไม่กินยัง
โทรศัพท์ยายจะคือใส่แล้วบ่มากินผู้กินดีๆก็ได้ได้ปุ๋ยยายไล่ไปบ่อ่านดอก
ไม่ให้ยายเป่าก่อน
มันหนูก็ปล่อยไปให้
อ่า
เอา
น้องทีนี่น่ะ
เอาเป่าเก็บที่เป่า
ยายเป่าไปก่อนเลย
เออ
แม่เราค่อยจุดใหม่ให้น้องเป่าก็ได้อะ
เออ อย่างนี้ก็ได้แล้วลูก น้องจะได้มีความสุขเหมือนกัน
จิบใจมากพอดีบัด
แซ่บแล้วบ่เนี่ยยำไข่เค็มน่ะเป็นแต่แซ่บอยู่
ว้าว
ไข่เยี่ยวมายายไข่เยี่ยวมา
Happy birthday to you
อืมเนียวมาก
ช่วงไข่อยู่
กินดีๆ
เป็น
เด็กๆหน่อยๆคือบ่เอิ้นมา
จักยายเป็นแม่มาดามออดสี่บ่เนี่ย
มาดามเฒ่าอาซีช่องเพิ่น
อืม
YouTube
สั่งสี่แก้วรวดเดียวเนาะ
โอ้ยแก
เราเวลามันน่ะ
ไม่ ขาพุ่ง
เอาใครอันดับที่หนึ่ง
เอาเต็ม
หนู
อ๋อ
หนู
จับจาน
แม่มีจานแล้ว โอ้ยเก่งมาก ทำไมไม่ให้เด็กก่อน ใช่ทำไมไม่ให้เด็ก
ก็เด็กเท่าๆกันทุกคนนั่นแหละ
เอาไปเลยเอาไปเลยลูก
ไม่เห็นเด็กเลย
กินเลย
ไม่เห็นเด็กเลย
ยับ
ถือดี
ฮะมันยัง
มาค่ะ
ครบแล้ว
อาจารย์มาค่ะ
ได้ครบแล้วยัง
แม่หนูขอกินตรงนี้
เว้าหยอกลูกน้องบ่อยากเว้าแฮงมันสิของ
ตรงไหน
เอ้ยตรงชื่อยาย
มัน
มันที่ว่าง
ยายจับ
เอาน้องเกซี่มาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กก่อน
ให้น้องเกซี่ก่อน
เอาเอา
หายที่กาก้ามาเลยดิ
ให้พี่อาร์ม
โอ
โอ้ยเค้ก
้
ช้อนอยู่ตรงนี้
น่าอร่อยเนาะ
อืมไม่ต้องให้น้องก่อนนะ
เอาก็หนูจะกินตรงนั้นไม่ใช่เหรอมันยังไม่ตัดอ่ะ
ก็ ก็ให้เด็กก่อนให้อาร์มต่อไปให้น้องอาร์ม
ตรงนี้ใช่ไหม
หนูก็ไปลูกนน
มามาหายจักรยานก่อนย่าได้เหรอ
เรียงอันดับตัวสูงหรือตัว
นั่งโต๊ะก็ได้
เอามาอา
เตี้ยน้อง
นน
เดียวมา
ตัวเตี้ยกว่าเอง
อ่ะ
ใช่
เออ นั่งหัวโตผู้ชายกลาง
อันอามอามไปแล้ว
หนูแล้วรีบไป
ลูกถือดีๆนะลูกจานมันอ่อนเนอะ
บ่แม่น จับไปน้องก่อนนี่ละ
ยายเดี๋ยวให้น้อง
จับไปน้องก่อนให้น้องมานั่งพี่ก่อน
อ่านั่งเด้อ
เออจับไปน้อง
กินเลยกินเลยเยอะแยะ
ตั้งไว้พอ
เอาตัดแล้วตัว
เวลาเอาไปในบ้านแล้วว่าจะบอกกินในบ้านนะ
ไม่
ตั้งไว้ตั้งไว้ก็แล้วอันนี้ง่าย
เร่งพ้นแน่ละปาดอ่ะ
นี่โอเคได้ตามสบายว่าแต่
อืม พอ
นี่อ่ะช้อนอยู่ไหน ได้ช้อนไหม มีไหม
ไปน้องเกตักไปนั่งกินตรงนู้น
ปุ่นสั้น
โอเคมานั่งคุณพ่อค่ะ
ยังแน่ได้มายังอ่ะ เอาก้อนหมูละ
ยองได้ก้อนมือถือดีๆ ลูก โอ้ น่าอร่อยเลยเค้กเออ
ฮะ
เอสมา
คุณแม่กินตรงนี้ค่ะมา
น้องกินตรงไหน
เดี๋ยวไปกินของพี่เขา
เสื้อเอ้ยเอ้ยว่ายังกับเสื้อเอ้ย.